วันนี้นะคะหิมะตกแล้วค่ะ
เย้ โอ้น้ำแข็งแผ่นยักษ์ค่ะ
Okay, you ready?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะหิมะตกแล้วค่ะ
เย้ เยอะมากเลยนะคะ
หิมะ
หิมะตกแล้วนะคะ แล้วก็มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งค่ะเด็กๆ โรงเรียนเขาหยุดค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ เพราะว่าถนนลื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยให้เราหยุดอยู่บ้านเล่นหิมะ
เย้
นี่ค่ะ หิมะเพียบเลยเด็กๆ
หิมะเยอะมาก
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆทัวร์ดูบ้านแกรนมัมไหม
โอเคค่ะ
เราไม่ได้แบบว่าสัมผัสหิมะมาหลายปีมากเลยเนาะ
ใช่ เนี่ยหิมะนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ เพื่อนๆเขาจะถามนะว่าหิมะเนี่ยจริงๆกินได้ไหม Daddy
กินได้
กินได้ <laughs> แต่ว่าเราต้องเลือกหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากินไม่ดีเนี่ย หมามันไปฉี่ <laughs> เราจะกินฉี่หมานะ <laughs> ต้องเลือกจุดที่ไม่เปียกนะลูก <laughs> แล้วสีไม่เหลือง
<laughs> They say don't eat yellow snow.
<laughs> เดี๋ยวเราจะกิน
อยากกินหิมะสีเหลือง
<laughs> กินหิมะสีเหลืองใช่ไหม Daddy
<laughs>
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูตรงนี้ดีกว่า ดูค่ะ ทุกที่นะคะ ก็เป็นสี ขาวไปหมดเลย ใช่ไหม Daddy
Bree, make a snow angel.
เดี๋ยวพี่บีจะทำ Snow Angel ให้ดู Snow Angel ทำแบบนี้ ว้าว เห็นไหม เหมือนปีกนางฟ้าเลย โอเค พี่บีลุก ลุก ลุกไหวเปล่า แล้วดูนะ เห็นไหม ว้าว นี่ค่ะ Snow Angel ค่ะ โอ้บรีขานี่ค่ะ
โอ
น้ำแข็ง
้
สวยมากเลยดูดิ
โอ้อันนี้เป็น icicle นะคะ
ว้าว แล้วเราหักได้ไหมอ่ะ
ได้อย่างนี้นะคะ
อุ้ยแม่เคยเห็นแต่ใน TikTok Let it go Let it go
แล้วเราก็กินค่ะ
ฮะ ไม่ว่าจะกินเหรอจริงเหรอ Oh my god
แต่นี้
ว้าว
ทำไม อันนี้มันแบบว่าเร็วมากทำ
น้ำมันไหลไง
ใช่มันน้ำมันไหล
มันละลายไงลูก
น้ำมันไหลไวมาก
แล้วทำไมกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกมันต่ำมาก ตอนนี้นะคะเด็กๆ อุณหภูมิข้างนอกนะ ติดลบค่ะ
โอ
น่าจะติดลบ3อะไรอย่างเงี้ย
้
ไม่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเดินดู ไปเดินเก็บไอซ์คิวกันต่อนะคะ น้ำแข็ง
ค่ะ
น้ำแข็ง
นี่ มีอีก
ก็คือมัน โอ้โห เยอะมากเลยอะ Daddy คะวันที่หิมะตกเด็กๆที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างคะ
ทำsledding เล่นสไลเดอร์แล้วก็ fight กับ snowball
ปาหิมะใช่ไหม
ใช่ปาหิมะ และทำ snowman
Snowman
ใช่ ทำบ้านหิมะ
โอ้มีบ้านหิมะด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่า <laughs> ทำยากแต่ว่าอันนี้เป็นนิดหน่อย
ทำยากใช่ไหม อ๋อเราต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นหิมะที่เหมาะกับการปั้นไหมใช่ไหมแล้ว
ใช่
ก็คือวันนี้นะมันหิมะมันตกแค่สี่นิ้ว 3-4 นิ้วมันไม่ได้แบบว่าเยอะพอที่จะทำ
3-4 นิ้ว ใช่
ใช่
เป็นบ้านใช่ไหม
แต่ว่า
12
บรี
ดีดีสำหรับ
นิ้ว 22
sledding
อ๋อ
ใช่ sledding แบบว่า3 นิ้วดีมาก
โอเคค่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูตรงอื่นกันบ้างนะคะ
นี่นะคะแม่คะเรามี บ้านนกแล้วเราใส่อาหารนก
อ๋อ
ข้างในเพราะว่าเวลา
หน้าหนาว
หน้าหนาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอาหาร
อ๋อเนี่ยเหรอบ้านนก
ใช่ไหมคะ นกก็เลยชอบมากิน
ว้าวแกรนมัม เอาอาหารนกใส่ในบ้านนกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นกเขาก็จะบินมากิน
แล้วมีนกหลายนกเลย
หลายตัว
หลายหลายตัว
<laughs> มากินนะคะนี่แล้วตรงนี้ก็เป็นรังนกน่ารักเชียว โอ้นี่แม่เคยเห็นนะใน TikTok อะบรี
ค่ะ
เขาอะเอาหน้าไปใส่หิมะ
โอ้
แล้วก็มันก็แบบเป็นรอยหน้าเราเลยอะ
ไม่หนาวเหรอคะ เดี๋ยวเรามาลองกับมือนะคะ
<laughs> นุ่มไหมว้าว
โอ
จะบอกว่าหิมะเนี่ยมันแบบนุ่มมาก
้ โอ้อันนี้เป็นหิมะที่นุ่มที่สุดที่หนูเคยจับ
จับมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เราน่าจะมีอันนี้เนาะน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะ
ใช่แล้วก็ เออแล้วก็
เอามากินได้เลย
Snow อันนี้ทำ snowman ไม่ได้
ทำไมอะคะ Daddy
หิมะแห้ง
แห้งเหรอคะ
สิ
อ๋อเออมันปั้นไม่ได้จริงๆด้วยอะ
โอ้โห
เออเนาะเราจะปั้น snowman หิมะมันต้องเปียกใช่ไหม Daddy
ต้องเปียก
ใช่
อ๋อ
เบียก
โอเคเข้าใจแล้วดูดิหูยน้ำแข็งป่นมากเลยนะ
อยากกิน
เอออันนี้อย่ากินนะเพราะว่ามันอยู่บนโต๊ะแม่ว่าไม่สะอาด
fluffy มาก หิมะแห้งดีสำหรับsledding แล้วก็สกี
อ๋อหิมะประเภทนี้นะคะก็เราเหมาะกับการเล่นสกีแล้วก็ sledding เนาะ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้เด็กๆเขาจะเล่น sledding กันนะคะ <laughs> โอ้ยสกายเลอร์ไปไม่สุดโอ้พี่บีไปนู้นแล้ว เอาหยุดเลย <laughs> สกายเลอร์ทำไมหยุดอยู่ตรงนั้นล่ะลูก Daddy ช่วยชีวิตสกายเลอร์หน่อย oh no ไหวไหมสกายเลอร์
อ๋อนี่
โอ้มันแตกมันก็เลยแบบไปไม่ค่อยดีโอ้นี่ไงเห็นไหม มันแตกตรงข้างล่างอ่ะพี่บี
โอ้
ก็เลยช้านะ
โอเค นี่เป็นตอบใหม่ใช่ไหม
อือฮึ
พับพับตัดแล้วก็ อุ่นบ้าน
อ๋อเขาจะทำเป็นฟืนนะคะ เพื่อที่จะทำให้บ้านอุ่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
เอาไปเผาแล้วก็มันจะทำให้บ้านอุ่นอ๋อนี่ไงพับตัดไว้ใช่ไหมเป็นไม้นะคะ ว้าว เยอะมากเลย แม่พึ่งก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเขาพับตัดไม้เก็บไว้ทำอะไร ที่แท้ก็เอาไว้ให้ความอบอุ่นกับเรานั่นเองนะคะ
ใช่
นี่นะคะเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ต้นไม้แถวนี้ก็ล้มนะคะ หลายต้นเลย มาดูตรงนี้กันค่ะ น้ำมันจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าอ๋อตรงนี้ยัง
Moving water doesn't freeze.
อ๋อ Daddy บอกว่าถ้าน้ำที่มันแบบว่ายังไหลอยู่อ่ะ มันจะไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมมันยังไหลอยู่มันก็เลยไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ แต่น้ำตรงนี้ Daddy บอกว่าเย็นมากโหตรงนี้นะคะ สวยมากเลย หิมะก็เริ่มละลายนะคะ โอ้นี่ค่ะ เด็กๆ นี่มาดูบ่อน้ำของแกรนมัมพับกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ Daddy
ใช่
เราเล่นไอซเก็ตได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ดูบีเย่เลยอ่ะ ได้ไหม Daddy
ไม่ได้
อ๋อ เสียดาย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ Daddy
อ๋อน้ำแข็งบาง
โอ้
อู้
ถ้าเราไปยืนมันจะแตกนะ
ระวังแตกแล้ว
แตกแล้วเหรอ ไหนไหน โอ้คือบ่อน้ำแกรนมัมพับแข็งแล้วนะคะ แต่ Daddy บอกว่าแข็งมันแผ่นบางนะ ห้ามยืน อันตราย Daddy นะคะ บอกว่าถ้าเกิดว่าน้ำแข็งมันบางใช่ไหมบรี
ใช
แล้วเราไปยืนบนเนี้ย
่
แล้วถ้าเกิดน้ำแข็งมันแตกใช่ป่ะ แล้วเราหล่นลงไปในน้ำอ่ะ
ใช่ โอ้
บางครั้งเราจะขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่าน้ำแข็งมัน cover อยู่มันแบบว่า
อ๋อใช
มันบังอยู่อะนะคะ
่
อันตรายมากเลยจริงๆ
เหมือนกระจก
จริงๆแบบทุกคนก็แบบอยากลงไปเล่นไอซ์สเก็ตนะ แต่ว่า Daddy บอกว่ามันยังไม่แข็งพอนะ
โอเค
อันตราย
โอ้
อันนี้เป็นหินมี3 กิโล
โอ้
3 กิโล
เดี๋ยว Daddy จะโยนลงไปนะคะ
โอเค
โยนลงไปเลย Daddy
หนึ่งสองสาม
จะแตกไหม โอ้ โอ้ แตกแล้วดูดิ โอ้ my god ดูดิ เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้3 กิโล
3 กิโลนะคะ
โอ
ฟ้รีฟรีกี่กิโล
เออ
<laughs> บีไม่ควรที่จะลงไปนะคะ
โอเค you ready?
Daddy Daddy ล้อเล่น
<laughs> Daddy lit.
เดี๋ยวเรามาลองกดนะคะหนูจะกด
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บีพี่บีระวังนะ โอ้โหดูดิ น้ำแข็งมันร้าวแล้วอะพี่บีลองเอาขาดันดันดิเหยียบมันอะ โอ้ โอ้ ว
หนาว
โอ้ เป็นแผ่นเลยพี่บี โอ้ my god โอ้เอาอีกเอาอีก โอ้ เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ
เดี๋ยวจะโยนนะคะ 1 2 3
อ้าว สุดยอด เดี๋ยวสกายเลอร์จะโยนหินก้อนยักษ์นะคะ ลงไป
น่าจะเป็น 5-6 กิโล
โอเค โอ้ยน้ำแข็งเป็นแผ่นเลยอะ Daddy
Okay, ready?
โอ้
Mommy, look at this.
โอ้ยังใหญ่ โอ้
หนึ่ง
โอ้
สอง สาม
โอ้ ว้าว เราได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ
มีเสียงด้วย
โอ้ ได้ยินเสียงน้ำอ่ะ ระวังนะลูก โอ้
หนึ่ง สอง สาม
โอ้
แต่ถ้าหนูจะยืน
หนึ่งสองสาม โอ้ เหมือนเราเหยียบกระจกอะแล้วมันแตกอะดูดิ
นี่
แผ่นหนามากพี่บี โอ้ มัน Daddy คะ Daddy เคยเล่นไอซ์สเก็ตที่นี่ไหม
ผมเคยเล่นแต่ว่าน้ำแข็งเป็นสูงมุน
ตอนเด็ก อ๋อน้ำแข็งมันหนา
3หรือ4 นิ้ว
อ๋อ ต้องคือมันต้องหนาวทั้งหลายประมาณแบบหลายสัปดาห์
ใช
แล้วก็น้ำแข็งต้องหนาถึงจะเล่นได้ใช่ไหม
่ ครับ
โอ้ตรงนี้หนาหนาค่ะ
ตรงไหนหนาคะ
ตรงเนี้ย
<laughs> โอ้ my god โอ้หนาหนา เออ อันนี้หนา
อยากพังหรือเปล่าครับพี่วี
อยากให้มันแตกไหมพี่บี
เย้
โอ้ เด็กๆก็นะ เป็นความเพลินอย่างหนึ่งเลยนะ แต่ว่าห้ามไปตรงกลางนะคะอันตราย
โอ้โห
โอ้พี่บีดูตรงพี่บีดิ เหมือนกระจกร้าวเลยเห็นปะ เหยียบดิโอ้ โอ้
Yeah,
หนาไหมไหนดูดิ
ตรงเนี้ยมันหนามากเลยค่ะ
ไหนไหนมาดูสิครับ โอ้น้ำแข็งหนามากเลย
เดี๋ยวนี้คะปลาตายหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ตายปลาอยู่ข้างล่าง
โอ้
อ๋อ
มันว่ายลงไปอยู่ข้างล่าง เพราะว่าข้างบนมันหนาว
น้ำไม่น้ำแข็ง
โอ
ข้างล่าง
้
อ๋อ บอกว่าน้ำมันอุ่นๆอยู่
ใช่
ข้างล่าง
ข้างล่าง
อุ่นกว่าใช่
โอ้ my gosh นี่เวลาจะโยนต้องระวังนะ
ยืนไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ น้ำแข็งแผ่นยักษ์ค่ะ โอ้ my god เหมือนกระจกยักษ์เลยอะพี่ โอ้ my gosh
แม่ครับโยน
โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ โอ้ โอ้ my god
อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง
นี่เหมือนกระจกยักษ์แผ่นยักษ์เลยนะ ว้าว แต่มันเป็นน้ำแข็งนะคะ อันนี้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ
ห้ามทำเองค่ะ
ห้ามทำคนเดียวนะโอ้ยแผ่นหนามาก
พี่ทำได้อีกอันหนึ่ง
ดูตรงนู้นหนาด้วย Daddy โอ้หนักไหมหนักไหม
เกิดอะไรขึ้น
แต่ระวังครับ หนึ่ง
Daddy
Daddy ไปช่วย Daddy ไปช่วยมา
เดี๋ยวเราจะทำหักครึ่งดีกว่า
ให้ Daddy ช่วย โอ้หนามากเลยนะคะ
เออ
เดี๋ยว daddy นะคะจะเอาน้ำแข็งแผ่นหนานะคะ ขึ้นมาให้ดูนะคะ โอ้
โอ้
แผ่นใหญ่มาก โอ้โห นี่ค่ะเหมือนกระจกแผ่นหนาเลยนะ แต่มันคือน้ำแข็ง
You ready?
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
ว้าวแตกตรงกลาง
โอเค
โอเค
ทุกคนก็ลุ้นสอง
สองสาม
โอ้กระจายดาวกระจาย
หนึ่ง
สอง
สองสาม
Oh my gosh โอ้นี่ค่ะน้ำแข็งเต็มเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวดีจะลองสูงนะคะ
หนึ่งสอง
โยนขึ้นไปสูง โอ้มันก็ยังไม่แตกนะ เดี๋ยวมามี่นะคะ จะลองยืนอะ
มามี มามีระวัง
มันแตกง่ายจริงด้วยอะดูดิ
ใช่
เห็นเขาเล่นเราก็อยากเล่นบ้าง <laughs> หนึ่งสองสาม
หนูยังแบบว่า
นิดเดียว
คึกแล้วมันกูมไปเลย
มันแตกเลยนะคะ คือเราเดินไปไม่สุดแน่นอน
อืม
เด็กๆนั่งทำอะไรกันคะ
กินหิมะค่ะ
ฮะ มันกินได้ไหม daddy
กินได้
โอ้โหแม้ว่าเราต้องไปเอาน้ำแดงนะเฮลบูบอย
ลดน้ำ
รดน้ำ ดูสกายเลอร์ อร่อยไหมพี่บี
โอ้ยมาก
ไปดูใกล้ๆไปดูพี่ปีกินหิมะนะคะ
ต้องทำเป็นASMRค่ะแบบว่า
Daddy เด็กฝรั่งเขาชอบกินหิมะกันไหม
ชอบ
โอ้โหเลียใหญ่สกายเลอร์กินให้ดูหน่อย แต่อย่าลืมนะคะ เวลาเรา <coughs> จะเลือกนะคะ ว่าจะกินจุดไหน อย่าเลือกหิมะที่มีสีเหลืองนะพี่บี เพราะมันจะเป็นฉี่หมาสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna's Club ค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อืมอืมอืมอ้าว
โอ้หิมะตกหิมะตกแล้วโอ้โอ้